อย่า้ยนอย่า้ยนนักเลงจริงตัวตัวเลยครับนี่ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตัวตัวเลยตรงกลางเลยค่ะเดี๋ยวให้ตำรวจเป็นองทำเป็นวงกลมให้ เราบังายแดงก็ไฟดำนกเนี่ยายแดงยังไงายแดงยังไงายน้ำเงินยังไงยังไงายแดงเร็วายแดงายแดงกปั้นเร็วายแดงกระปั้นายน้ำเงยังไงยังไง กูไปสีเนี่ยนะบอกว่าสีมวนน่ะก<อ>ูเม่อพ่อมาสามปีเหรอมารุมช่อมกูแน่น่สีกูข้อหมูข้อหมาเนี่ยสีกล้วยม,มันตายแล้วก็บวชจูงกูนะตีๆกันหาที่แตกดิโอช้อมนี่แล้วบ่เหลียตัวนพ่อเหลียตัวแม่ว่ะ ซื้อบัตรเขามาซ้ากันกับมูพี่นองพ่นกันเลียตน้นกันพี่นองบูเบาไว้หลุนบัตเฮาเด้อหักกันเพ่งกันเด้เอเ้อยติกันมันเก็บคําวมามีแนวเห็ดเขาก็ถ้วยไปสี่คนเออเนี่ยออกมาเลยยายออกมาเจ้าเป็นตัวเลือกเนี่ยเดยสวยที่สุดสวยมากสวยสีเรา่มันตายแล้วก็บ,บวชจูงเราเนี่ย ว้าว wow. สวยมากครับผมว้ wow. าวแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวบัลลันเสียงดังดปัดปัดปัดเอาออกมาแล้วสามคนนํามาเลยโอ้ยผู้บ่าวบานเท่าหักกันแพงกันเด้อค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจด,ดูรักษาความสงบซอยกันผู้บ่าวบานเท่าบ่เคยได้ยินจักเชียว่า งามมาแสดงบ่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันจักเทียนะคะใจเย็นเย็นฮักันแพงกันเนาะเป็นจังใดน้องอ้ายคือตีกันไอ้คนเตือไหลขากันอยเวนเวนซิตีขากันเฮ็ดยังยตีกันเด้อ สิเจถ้าบอมีแนวเอกก็เอาแดนเซอร์ไปสิพุ่นตีอาเอจังมีเฮ่โอเคครับอ่ามามามาเอามาามาที่นี่เขามาม่าสิตีกันอยู่เพื่ะปาาะ๋าตีก็ตีเลยเนาะเทพยเพี่อเดเดีกยนตีคนเดียว พี่น้องก็ซอยกันดูแลรักษาวความปลอดภัยซอยกันเนอะพี่น้องเดอ้อมากับมูกระดึงมูไวมากับเพียวกระดึงเสียวไวเอาอย่างนี้ตกลงกันเจ้าหน้าที่จับใครได้จ่ายค่ามล้ำแสนหาค่าจัดงานอียดแสนหาเป็นสามแสนจับได้สองคนกับคนละแสนหาไปเลยโอเคบ่คคับผมไม่บริษีมันใจญ่ๆหรอครับ ไก่บัวไม่สลีมันไกเอาเบ,บียร์มาก,กินบบกินเบียร์มามาหรกกัไปหลอดฉีผู้บ่าวเรืองนอกทาคิดถึงปีต่อยที่ซอยสนิทคิดถึงปีที่เราตอยู่ทางมั่ัที่ช้าจะไปลงมา ครับใครเปิดก่อนคนนั้นเสียแสนหาครับผมใส่เลยครับใส่เลยครับพี่ครับใส่เลยครับผมเอาไงครับไม่ดูคอนเสิร์ตใช่ไหมครับจะลงครับจะลงแล้วนะครับผม <laughs> ใจเย็นผู้เบาใจเย็นเย็นรักกันแพงกันคงช่วยอะไรไม่ได้ปาดูเลยนะครับผมใครเปิดก่อนคนนั้นแสนห้าใครเปิดตามคนนั้นอีกแสนห้าสามแสนพอดีครับ <laughs> หากกันแพงกันผู้เบาบุนบานเฮาเด้ยนี่ ปลายฝนต้นหนาวอีพออีเมยอยู่ยด้านหน้าเวที่ผู้เฒ่าก็มีเด็กหน่อยก็มีมาเบิ่งความสนุกสนานการแสดงคอนเสิร์ตใหม่พัชรีในค่ำคืนนี้เจ้าหน้าที่ห้ฮอดเที่ยงขึ้นเคืองถ้าเกิดว่าพี่น้องหักกันเพ่งกันไหลไปฮอดตีหนึง่งคนกับพ่ได้ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ลองอีสองสามคนงานเพ่งไป,ไปก็ให้คอยลงได้นี่ <S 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 เสียดายเงินบัตรได้ซื้อบัตรเขามาตั้งหลายบาทแม่นบ่อพี่น้อง สิมาเสียย่อนคนสองคนมันบ่ได้เด้คนวันนี้เกือบเจ็ดพันนะคะในเนี้ยจะมาเสียเพราะคนกลุ่มๆเดียวไม่ได้นะผู้เบาถ้ากเกิดเรื่องกันมากเราพ่อแม่พอมีเงินเสียหายไห้หายหน้าลูกทรพี่ แม่แล้วมาสั่งตะเลียงดีใจเนาะสั่งตะเลียงลำบากใจให้พ่อยแม่เว้ยมาเที่ยวงานกับเต้นดีสิมีตะเลียงดีๆเออมวลมวนเนาะใหญ่ครับหากันแพงกันเนะาะผู้เบาเนาะโอเคบอกขาฟังกันต่อไหมบอกฟังสิล่องได้เนี่ยโอ้ยเดินทางมาจังไกลเว้ยสวัสิีมาหาพี่น้องปองป,องปายได้ ปวดดากว่าสันนั่งรถกะได้ท้องปวดหลังน่าทุกต์จิงหน่อยเอออาจารย์นักดนตรีก็มาตั้งกองตั้งตะบายสามบุญแมงมาอ่อนและเจังไหนจะมาตีกันไสหลอกก็ได้เลรียญมันก็โว้ยมันก็บเบิดสนุกดิอ้อข่อยก็ร่างขึ้นข่อยก็อยากม้วนเนี่ยข่อยไหลเหี <S 2 Hayır> ้มุดจ้าจนหอดตีหนึ่งก็ได้ดิแต่กันเป็นแบบนี้ข่อยล็อกเนี่ยข่อยเบาๆยังเดิ พอเจ้าหน้าที่นี่มาบอกขอยลงโอเคไหมครับในวันนี้ขอเสียงคอนเสิร์ตนะโซดก็ดีสีไฟก็ได้แต่ถ้าเกิด่าสีคนบ่มีใจสี่ังไหนก็บอมีแหงเหมือนสี่ตามหน้าที่มันเป็นหน้าที่ที่ต้องสี่ี่ี่แต่ก็อยากสีบอกพี่น้องว่าซานาสี่พมีซาดีสีย่างเดียวโลดพี่น้องก็ได้ไงมากก็บ่เคยยันหยังยันอยู่แนวเดียว ยานเดย่านตีว่าเอ้ยนี่เท่าคันบอกไป่ว่าเขาขึ้นคาันนาันนมมาสมกันดอกเคยเอ้ยยาน พี่น้องสุบูสุกอนค่ะ